คนที่อยู่ในแวดวงการศึกษาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือว่าลูกศิษย์เนี่ย ถ้าไม่ได้ตระหนักถึงการคอร์รัปชัน หรือมีจิตสำนึกที่ดีอะค่ะ คนเราก็จะได้คนที่ไม่ดีในอนาคตในการพัฒนาประเทศ จริงๆเรื่องการศึกษาจะมองเรื่องหลักสูตรเป็นหลักพรบการศึกษาพระราชบัญญัติการศึกษาเป็นหลักนั่นเองนะคะถ้าจะปฏิรูปก็คงจะมองเรื่องของหลักสูตรคนแต่ละช่วงวัยเนี่ยมันต้องจอยเรื่องของการศึกษากันได้ วิชาศีลธรรมมัธยมศึกษาไม่ค่อยมีมหาวิทยาลัยเรื่องศีลธรรมยิ่งไม่มีเลยน้อยมากพยายามดึงเรื่องรายวิชาเรื่องความมีความเป็น moral การเป็น ethics คนในสังคมได้เนี่ยก็จะดีมากกว่านี้ค่ะ